เป็นเรื่องราวของ Spider-Man กับค่าย Sony นั่นแหละฮะ ก็ตอนนี้ Sony นะฮะก็เปิดเผยมาแล้วนะฮะว่าโปรเจกต์ลับของเขาที่ว่าเป็น Female Superhero Spin-off เนี่ยจะเป็นใครนะฮะ ก็ประกอบไปด้วย สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องราวของ Black Cat นะฮะ แล้วก็เรื่องที่ สอง เป็น Silver Sable นะฮะ อาจจะงงว่าเออตัวละครทางซ้าย Black Cat คืออะไร Black Cat ก็คือเป็นตัวละครที่เหมือนกับว่า เป็น anti-hero นิดๆนะเธอชอบขโมยของอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ชุดเป็นแมว แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นทั้งคนรักของ Spider-Man ในบางช่วง แล้วก็เป็นศัตรูของ Spider-Man ในบางช่วงนะขณะเดียวกันเช่นเดียวกับ Silver Sable นะ เธอก็เหมือนกับว่าเป็นเปิดองค์กรที่สามารถจัดการพวกเอ่อ war criminal หรืออาชญากรรมสงครามแล้วโดยเธอเป็นผู้นำแล้วออกไปตามล่านะ บางครั้งเธอก็เป็น anti-hero บางครั้งเธอก็เป็นฮีโร่ บางครั้งเธอก็เป็นวายร้ายนะฮะต่อกรกับ Spider-Man นะครับ แต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่าข่าวนี้น่าสนใจคือคนที่มาเขียนบทเนี่ยคือคุณคริสยูสอ่าอ่าผมอ่านเสียงเขาผิดขออภัยนะ มือเขียนบทจาก Thor Ragnarok แล้วก็ Thor The Dark World ซึ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่มือเขียนบทที่ผมภาคภูมิใจอะไรนัก แต่แต่ที่สำคัญคือเขาเป็นมือเขียน comics ด้วยนะฮะ โดยที่คนมือเขียน comics คนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขียนได้สนุก เขียนตัวละครวัยรุ่นได้สนุก แล้วก็เขาเป็นผู้ให้กำเนิด เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะฮะ เป็นคนที่เขียน เอ็กซ์ ยี่สิบสาม ขึ้นมานะฮะสำหรับคุณ Chris Hughes นะฮะ ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งนอกจากไอ้เรื่องมือเขียนบทคนนี้แล้วก็คือเรื่องของคนที่จะมาโปรดิวเซอร์ คือต้องบอกว่าหนัง Marvel ทุกเรื่องเนี่ยจะ produce ด้วยคนคนหนึ่งคือคนที่ชื่อเควินไฟกี้และเควินไฟกี้เองก็มีเครดิตในการ produce Spider-Man Homecoming แปลว่าเขาเข้ามาดูภาพรวมเข้ามาดูการผลิตให้กับเอ่อ Spider-Man Homecoming ให้มันสามารถอยู่ในโลกของ เอ็ม ซี ยู ได้ แต่แต่ชื่อคนที่มาในการกำกับเอ้ยในการ produce Black Cat กับ Silver Sable เนี่ย Sable เนี่ยไม่มีเควินไฟกี้เป็นเอ่อเอมี่พาสคาลกับเพื่อนของเธอคนผมจำชื่อไม่ได้ขออภัย produce เท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าหนังสองเรื่องนี้ อาจจะไม่ได้มีความส่วนเกี่ยวข้องกับ เอ็ม ซี ยู ขนาดนั้น อาจจะเป็นหนังของตัวมันเอง ซึ่งแบบแรกที่ผมได้ยินนะ ผมรู้สึกแบบโหผิดหวังว่ามันจะสร้างจักรวาลขึ้นมาทำไมวะ ถ้าแบบจะไม่ใส่ใจที่จะมามีตัวละครมายุ่งเกี่ยวกัน ไม่ต้องมีนู่นมีนี่มีนั่น แต่อีกแว็บหนึ่งไม่กี่นาทีต่อมาผมคิดว่า เฮ้ย เราก็ enjoy กับกับ X-Men นะ เราก็ enjoy กับโลแกนนะ เราก็ enjoy กับ Deadpool นะ ทั้งที่ไอ้โลกพวกนั้นเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ เอ็ม ซี ยู เลยทำบอกว่า เฮ้ย ตัวละคร Black Cat Silver Sable เนี่ยมันเป็นตัวละครแบบไม่มีใครสนใจหรอก ไม่มีใครรู้เรื่องหรอก ไม่มีใครอยากอ่านหรอก มามองย้อนคิดดูว่า เฮ้ย ตัวละครอย่าง Guardian of Galaxy ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครสนใจ Doctor Strange เองก็เป็นตัวละครเกรด B แอนท์แมนยิ่งแล้วใหญ่คนย่อร่างทำไมมันไม่มีใครตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครที่เราสนใจอยากจะติดตามเลย แต่พอมันทำเป็นหนังแล้วมัน work มันกลายเป็นตัวละครที่เรารัก ผมดันผมมันเลยรู้สึกเปลี่ยนใหม่ว่าเออ ไม่เป็นไรหรอก ลองให้โซนี่มันทำอย่างที่มันอยากทำอยากจะทำ Black Cat อยากทำ Silver Sable อยากทำ Sinister Six Venom อะไรก็ของของมันก็ทำไป ขอให้มันออกมาแล้วมัน work คือผมรู้สึกว่าข่าวนี้มันทำให้ผมรู้สึกแปลกใจกับ Venom คือ Venom อ่ะ เราไม่รู้ข่าวอะไรเลย ไม่รู้มือเขียนบท ไม่รู้ใคร produce ไม่รู้อะไรเลย เรารู้แค่ว่าจะฉาย October สองพันสิบแปด รู้สึกแค่นั้นรู้สึกว่าโหมันเป็นไปไม่ได้ แต่อันนี้มันรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีการคิดมานานแล้ว แต่ยังไม่เปิดเผยชื่อ มันมีมือเขียนบทแล้ว มีการ setting โปรดิวเซอร์แล้วแปลว่ามันเหลือแต่ว่าการเดินหน้าไปเท่านั้นเอง ผมรู้สึกว่าโอเค มันมีการวางแผนมากกว่าว่ากว่า Venom มันทำให้ผมรู้สึกดีว่าโอเค มีการวางแผนมานะ มีการคิดมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งแบบเฮ้ย Spider-Man เว้ยจะเข้าแล้วเว้ยต้องบิวกระแสเว้ยต้องแบบต้องมี Venom มาตบท้ายทันทีเพื่อแบบต่อยอดผมรู้สึกว่า มันเร็วเกินไปแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆบิวจักรวาลตัวเองขึ้นมา อาจจะไม่ได้แบบจากหนังที่แบบตัวละครที่เป็นที่รักมากๆบอกแฟนกรี๊ดแต่ว่าเป็นตัวละครที่แบบ ผมรู้สึกว่ามีเสน่ห์สามารถเล่นได้ไปในอนาคตได้ว่าเอ้ยจะเป็นอะไร แล้ววันหนึ่งอาจจะมาเจอกับ Spider-Man ใน Spider-Man Homecoming ก็เป็นได้นะครับ คิดเห็นยังไงฮะ ตื่นเต้นไหมกับสองซูเปอร์ฮีโร่นี้ แล้วรู้สึกยังไงกับที่เควินไฟกี้จะไม่ได้เข้ามา produce ร่วมในโซนี่อีกแล้ว ดีใจเสียใจรู้สึกยังไงบอกมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ